อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบกับ JR Christian Thai 1 พงศาวดารบทที่ 4-6 ยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 1-21 ประจำวันพุธที่ 18 พฤษภาคม 2022 ครับ1 พงศาวดารบทที่ 4 เชื้อสายของยูดาห์ เชื้อสายของยูดาห์คือเปเรส เอสโลน ควรมีเฮอร์ และโชบาน เลอายาบุตรของโชบานเป็นบิดาของยาหาด และยาหาดเป็นบิดาของอาฮุไมและลาหาด เหล่านี้เป็นบุตรตระกูลของชาวโสราต่อไปนี้เป็นเชื้อสายของเอทาม คืออิสราเอล อิชมา และอิสบาต และน้องสาวของเขาชื่ออัสเซเลโพนี และเปนูเอลเป็นผู้เป็นบิดาของเกโด และเอเซอร์ผู้เป็นบิดาของฮุชา เหล่านี้เป็นบิดาของ เฮอร์บุตรหัวปีของเอฟราธาผู้เป็นบิดาของเบธเลเฮม อัสฮูบิดาของเทโคอามีบรรดาสองคนคือเฮลาและนาอาลา นาลาเป็นบรรดาของอาฮุซาม เฮเฟอร์ เทเมนีและหาอาหัชชาลี คนเหล่านี้เป็นบุตรของนาอารา บุตรของเฮลาคือ เสเลต อิสคา และเอสนาน ฮักโคสเป็นบิดาของ อานุป โสเบบา และบรรดาตระกูลของ อาฮาน เฮบุตรฮารูม ยาเบสผู้มีเกียรติแก่บรรดาผู้น้องของเขาบรรดาของเขาตั้งชื่อเขาว่ายาเบส กล่าวว่าเพราะฉันคลอดเขาด้วยความทุกข์ยากลำบาก ยาเบสทูลพระเจ้าของอิสราเอลว่าขอพระองค์ทรงอวยพรแก่ข้าพระองค์และขยาย ดินแดนแห่งพระองค์และขอพระหัตถ์ของพระองค์ทรงอยู่กับข้าพเจ้าคงอยู่กับข้าพระองค์และขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์พ้นจากสิ่งชั่วร้ายเพื่อไม่ให้ข้าพระองค์ทุกข์ยากลำบากและพระเจ้าประทานตามที่เขาทูลขอ เคลูฟพี่ชายของชูอาเป็นบุตรของเมหิ เมหิเป็นบิดาของเอชโทน เอชโทนเป็นบิดาของเบสลาฟา ปาเซอาและเทฮินนา เทฮินนาเป็นบิดาของ อิรนาฮาตเหล่านี้เป็นคนของเลคา บุตรของเคนัสคือโอสนีเอลและเสรยา บุตรของโอสนีเอลคือ ฮาธา และเมโอโนไท เมโอโนไทเป็นบิดาของโอฟลา และเสรยาเป็นบิดาของโยอาบ โยอาบเป็นบิดาของเกหราชิม ที่มีชื่อนี้เพราะ พวกเขาเป็นอย่างช่างฝีมือ บุตรของแคเลบผู้เป็นบุตรของเยฟุนเนคืออิสลูเอลอาและนาอัมบุตรของเอลอารวมทั้งเคนัส บุตรของเยฮาเลเลสคืออิสริฟาทิริยาและอาสเลลบุตรของเอสลาคือเยเธอร์เวเลสเอเฟอร์และยาโรนต่อไปนี้เป็นบุตรบิทิยาพระบิดาของฟาโรห์ผู้ที่เมเรสรับภรรยานางตั้งครรภ์คลอดมิเรียมชิมไมและชิบาบิดาอาเชสโมอาและภรรยาชาวยูดาห์ของเมเลสเป็นบิดาของเยเลสบิดาของเกโด เฮเบอร์บิดาของโสโคและ เยคูทีเอลบิดาของซาโนอา บุตรชายภรรยาของโฮริยา น้องสาวของนาฮัมเป็นบิดาของเค อีลาชาวเกเลมและเอชเจโมอาชาวมาอาคาบุตรชิเมโอนคืออัมโนนลินนาเบนฮานันและทิโรนบุตรอิสอีคือโซเฮตและเบน โซเฮตบุตรของเชลาผู้เป็นบิดายูดา คือเอบิดา ของเลคาราคามาบิดาของมาเลชาและบิดาของตระกูลของผู้ทำผ้าป่านแห่งเบชเบอาและโยคิมและคนเมืองโคเซบาและโคอาและสาราผู้ปกครองในโมอับและกลับมายังเมืองเลเฮมเป็นรายชื่อสมัยโบราณคนเหล่านี้เป็นช่างหม้อเป็นชาวเมืองเนเทอัมและเกเดลาที่นั่นเขาอาศัยอยู่กับพระราชาเพื่อรับราชการ เชื้อสายของซิเมโอน บุตรซิเมโอนชื่อเนมูเอลยามีนยารีบ เสราและชาอูลบุตรของชาอูลคือชานลูมบุตรของชานลูมชื่อมิบซัมบุตรของมิบซัมชื่อมิชมาบุตรของมิชมาคือซามูเอล บุตรของฮามูเอล คือสักเกอร์และบุตรของสักเกอร์คือชิเมอีชิเมอีมีบุตร16คนและบุตรหญิง6คนแต่พี่น้องของชิเมอีไม่มีบุตรชายจำนวนมาก ตระกูลของเขาทั้งหมดก็ไม่มีจำนวนมากเหมือนคนเผ่ายูดาห์เขาทั้งหลายอาศัยอยู่ในเมืองเบเรเออร์เชบาโมราดา เฮซาราชูอาลและทีบิฮาเอเซมโทรัต เบทูเอลโฮโรมาซิกลาก เบสมันคาโบสอาซานซูซิมเบสวิลีและที่ชาอาราอิมเหล่านี้เป็นหัวเมืองของพวกเขาจนถึงสมัยดาวิดครองราชย์ และหมู่บ้านของพวกเขาคือเอตามอายินริมโมนโทเคนและอาชันรามรวม5เมือง หมู่บ้านทั้งหมดของพวกเขาซึ่งอยู่รอบเมืองเหล่านี้ไกลไปจนถึงเมืองบาอัลเหล่านี้เป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขาและพวกเขามีลำดับ พงของพวกเขา เมโชบับ ยามเลก โยชาบุตรอามาซิยา โยเอล เยฮูบุตรโยชิบียาผู้เป็นบุตรเสรายาผู้เป็นบุตรของอาซีเอล เอลียาโอไนยาอาโคบา เยโชฮายา อาสาบาอาริเอล เยซิมิเอล เบนายาย ซีซาบุตรชิฟีผู้เป็นบุตรอาโรนผู้เป็นบุตร เยเรยาผู้เป็นบุตรชิมรีผู้เป็นบุตรเชมยา คนเหล่านี้ที่กล่าวชื่อมาเป็นผู้นำในบรรดาตระกูลของพวกเขาและครอบครัวบรรดาบรรพบุรุษของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นมากมาย เขาทั้งหลายเดินทางไปถึงเมืองเข้าเมืองที่เกโดและถึงตะวันออกของหุบเขาเพื่อหาทางให้ทุ่งหญ้าให้ฝูงแกะแพะแกะของพวกเขาคนซิเมโอนก็พบทุ่งหญ้าอุดมดีและแผ่นดินนั้นก็กว้างขวางเงียบสงบสุขเพราะคนที่อยู่ที่นั่นก่อนพวกเขาเป็นคนเชื้อสายฮามแล้วคนซิเมโอนซึ่งมีชื่อบันทึกไว้ เข้ามาในสมัยของเฮเซคียาพระราชาแห่งยูดาห์และโจมตีเต็นท์ของพวกเขา และของพวกเขา ของพวกเมอูนิมที่พวกเขาพบที่นั่น และทำลายพวกเขาจนไม่เหลือถึงทุกวันนี้ แล้วพวกเขาก็อาศัยแทนที่คนเหล่านั้นเพราะที่นั้นมีทุ่งหญ้าในฝูงแกะของพวกเขา ส่วนหนึ่งของพวกเขาคือคนสิเมโอน500คนพากันไปที่ภูเขาเสอีโดยมีเหล่าผู้นำคือเปลาทียาเนอาริยาเดไฟยาอุสซีเอลและบุตรชายทั้งหลายของอิชอีและพวกเขาโจมตีคนมาเลก ที่เหลืออยู่ซึ่งหนีรอดไปแล้วเขาทั้งหลายก็อาศัยอยู่ที่นั่นจนทุกวันนี้1 พงศาวดารบทที่5 เชื้อสายของคนรูเบนบุตรของรูเบนเป็นบุตรหัวปีของอิสราเอลรูเบนเป็นบุตรหัวปีก็จริงแต่ เพราะเขาไม่ได้ทำให้ที่นอนของบิดาของเขามีมลทินสิทธิบุตรหัวปีของเขาจึงถูกมอบให้บุตรของโยเซฟผู้เป็นบุตรของอิสราเอลดังนั้นรูเบนจึงไม่ได้อยู่ในทะเบียนลำดับของพงของบุตรหัวปีแม้ว่ายูดาห์มีกำลังมากกว่าท่ามกลางพวกพี่น้องของเขา และมีผู้ปกครอง องค์หนึ่งมาจากเขาแต่สิทธิหัวปีก็ยังเป็นของโยเซฟ บุตรของรูเบนผู้เป็นบิดา ผู้เป็นบุตรหัวปีของอิสราเอลคือฮาโนก ปัลลูเฮสโรนและคามีบุตรของโยเอลคือเชเมยาบุตรของเชเมยา คือโกกบุตรของโกกคือชิเมอี บุตรของชิเมอีคือมีคา บุตรของมีคาคือเลอายา บุตรของเลอายาคือบาอัม บุตรของบาอันคือเบเอรา ผู้นำของคนรูเบนซึ่ง ทิกลัตปิเลเซอร์กษัตริย์อัสซีเรียจับไปเป็นเชลยและพวกพี่น้องของท่านตามตระกูลตามทะเบียนลำดับพงคือเยอีเอลเป็นหัวหน้าและเสคาริยา และเบลาบุตรของอาซาเป็นบุตรของเชมาผู้เป็นบุตรของโยเอลผู้อาศัยอยู่ในอาโรเออร์ไกลไปถึงเมืองเนโบและอาเมโอ เขายังอาศัยอยู่ทางทิศตะวันออกไปถึงทางเข้าถิ่นทุรกันดารซึ่งอยู่ฟากข้างนี้ของแม่น้ำยูเฟรติสด้วยเพราะฝูงปศุสัตว์ของเขาเพิ่มมากขึ้นในแผ่นดินกิเลอาด ในสมัยของซาอูลเขาทั้งหลายทำสงครามกับพวกฮากาซึ่งล้มตายด้วยมือของพวกเขา เขาทั้งหลายอาศัยอยู่ในเต็นท์ของพวกฮากาในแถบตะวันออกทั้งหมดของกิเลอาด เชื้อสายของกาดบุตรของอากาศอาศัยอยู่ติดกับพวกเขาในแผ่นดินบาชานไปจนถึงเสเลคา โยเอลเป็นผู้นำชาฟานเป็นที่สองส่วนยาไนและชาฟัตอยู่ในบาชานและวงญาติของเขาตามครอบครัวของบิดาของเขาคือมีคาเอลเมชุลลามเชบาโยรายาคาซีอาและเอเบอร์รวม7คนด้วยกัน คนเหล่านี้เป็นบุตรอาบีฮาอิลผู้เป็นบุตร หุรีผู้เป็นบุตรยาโรอาผู้เป็นบุตรกิเลอาผู้เป็นบุตรมีคาเอลผู้เป็นบุตรเยชิยายผู้เป็นบุตรยาโดผู้เป็นบุตรบูส อาหิเป็นบุตรอับดีเอลผู้เป็นบุตรกุนีผู้เป็นผู้นำตระกูลบรรพบุรุษของพวกเขาและเขาทั้งหลาย <coughs> อาศัยอยู่ในกิเลอาดในบาชานและตามหมู่บ้านและในบริเวณรอบชาโลนทั้งหมดจนสุดเขตของพวกเขา และคนเหล่านี้ทั้งสิ้นอยู่ในทะเบียนลำดับพงในสมัยของโยธามพระราชาแห่งยูดาห์และในสมัยของโยโรโบอัมพระราชาแห่งอิสราเอล คนรูเบนคนกาดและคนเผ่ามนัสเส กึ่งหนึ่งมีคนเก่งกล้าผู้ถือโล่และดาบและยิงธนูได้รับการฝึกสำหรับสงครามจำนวน 44,760 คนให้เข้ารบ พวกเขาทำสงครามกับคนฮากาเยทูนาฟิตและโนดับ และพวกเขาได้รับความช่วยเหลือในการต่อสู้คนเหล่านั้น คนเคอาและคนทุกคนที่อยู่กับ คนฮากาก็ถูกมอบไว้ในมือของพวกเขาเพราะพวกเขาร้องทูลต่อพระเจ้าในสงครามและพระองค์ประทาน ตามคำทูลของพวกเขาเพราะพวกเขาวางใจในพระองค์พวกเขายึดเอาฝูงปศุสัตว์ของศัตรูไปคืออูฐ 50,000 ตัวและแกะ 250,000 ตัวลา 2,000 และคน 100,000 คนมีคนล้มตายมากมายเพราะสงครามนี้มาจากพระเจ้าและพวกเขาเข้าอยู่แทนที่ของศัตรูจนถึงคราวตกเป็นเชลย ประวัติของคนสองเผ่าครึ่ง บุตรของเผ่ามนัสเสกึ่งหนึ่งของอาศัยอยู่ใน แผ่นดินนั้นพวกเขามีจำนวนมากตั้งแต่เมืองบาชานเมืองบาเฮอร์โมนเสนีและภูเขาเฮอร์โมนต่อไปนี้เป็นบรรดาหัวหน้าตระกูลบรรพบุรุษของพวกเขาคือเอเฟอร์อิชอีเอลีเอลอัสรีเอลเยเรมี โฮดาวิยาและยาดีเอลเป็นเหล่านักรบกล้าหาญเป็นพวกคนที่มีชื่อเสียงและเป็นเหล่าหัวหน้าตระกูลบรรพบุรุษของพวกเขา แต่พวกเขาทำผิดต่อพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกเขาและเล่นชู้กับบรรดา พระของชนชาติทั้งหลายแห่งแผ่นดินนั้นผู้ซึ่งพระเจ้าทรงทำลายเสียต่อหน้าพวกเขาดังนั้นพระเจ้าแห่งอิสราเอลจึงทรงเร้าพระทัยของปูนพระราชาแห่งอัสซีเรียคือพระทัยของ ทิกรัตปิเลเซอร์พระราชาแห่งอัสซีเรียและพระองค์ทรงกวาดพวกเขาเป็นเชลย คือคนรูเบน คนกาดคนเผ่ามนัสเสกึ่งหนึ่งและทรงพาพวกเขาเข้าไปฮาราฮาโบฮาราและแม่น้ำเมืองโกซานจนถึงทุกวันนี้1พงศาวดารบทที่6เชื้อสายของเลวีบุตรของเลวีคือเกอร์โชมโคฮาตและเมรารีบุตรของโคฮาตคืออัมรามอิสราเฮโบรนและอุซีเอล บุตรของอัมรามคืออาโรนโมเสสและนางมิเรียมบุตรอาโรนคือนาดับอาบีฮูเอเลอาเซอร์และอิธามา เอเลอาเซอร์เป็นบุตรของฟิเนหัส ฟิเนหัสเป็นบิดาของอาบูชูวาอาบูชูวาเป็นบิดาของบุคคีบุคคีเป็นบิดาของอุสซี อุสซีเป็นบิดาของเสราหิยาเสราหิยาเป็นบิดาของเมราโยธ เมราโยธเป็นบิดาของอามาริยาอามาริยาเป็นบิดาของอาฮิทูบ อาฮิทูบเป็นบิดาของสาโดกสาโดกเป็นบิดาของอาหิมาอัสอาหิมาอัสเป็นบิดาของอาซาริยาอาซาริยาเป็นบิดาของโยฮานันและโยฮานันเป็นบิดาของฮาซาริยาท่านผู้นั้นเป็นปุโรหิตอยู่ในพระวิหารซึ่งโซโลมอนทรงสร้างในเยรูซาเล็ม ฮาซาริยาเป็นบิดาของอามาริยาอามาริยาเป็นบิดาของอาหิทูบ อาหิทูบเป็นบิดาของสาโดกสาโดกเป็นบิดาของชัมมูมชันลูมชันลูมเป็นบิดาของฮิลคียาฮิลคียาเป็นบิดาของอาซาริยาอาซาริยาเป็นบิดาของเสรยาเสรยาเป็นบิดาของเยโฮซาดัก และโยโฮซาดักถูกจับไว้เป็นเชลยเมื่อพระยาเวห์ทรงมอบยูดาห์และเยรูซาเล็มในหัตถ์ของเยบูดักเนสซา บุตรของเลวีคือเกอร์โชม โคฮาตและเมรารีต่อไปนี้เป็นชื่อบุตรของเกอร์โชมคือลิฟนีและชิเมอีบุตรของโคฮาตคืออัมรามอิสฮาเฮโบรนและอุสเยลบุตรของเมรารีคือมารีและมูชีเหล่านั้นเป็นบิดาของตระกูลคนเลวีตามบรรพบุตรของพวกเขา บุตรของเกอร์โชมคือลิฟนีบุตรของลิฟนีคือยาฮัตบุตรของยาฮัตคือซิมมาบุตรของซิมมาคือโยอาบุตรของโยอาคือฮิตโอ อิดโดบุตรของอิโดคือเสราบุตรของเสราคือเยธาเอไลบุตรของโยฮาตคืออามีนาดับบุตรของอามีนาดับคือโคราบุตรของโคราคืออัสลีบุตรของอัสลีคือเอลคานาบุตรของเคลนาคือเอบียาซาฟบุตรของเอบียาซาฟคืออัสลีอัสซี บุตรของอัสซีคือทาหัตบุตรทาหัตคืออุรีเอลบุตรของเรคืออุซียาบุตรของอุซียาคือซาชาอูบุตรของเอลคานาคืออามาไส และ อาหิโมต เลคานาโซไฟและ นาหัต บุตรนาหัตคือเอลิอับบุตรเอลิอับคือเยโรฮัมบุตรเยโรฮัมคือเลเอลคานาบุตรของซามูเอลคือโยเอลบุตรของหัวปีของเขาคนที่สองอาบียาบุตรของเมราลีคือมารีบุตรมารีคือ ลิบนีบุตรลิบนีคือชิเมอีบุตรชิเมอีคืออุสา บุตรอุสาคือชิเมอีบุตรชิเมอีคือฮักกียาบุตรฮักกียาคืออาสายา ดาวิดทรงแต่งตั้งนักร้องประจำพระนิเวศต่อไปนี้เป็นคนที่ดาวิดทรงแต่งตั้งให้ดูแลเรื่องเพลงในพระนิเวศของพระยาเวห์ หลังจากที่หีบพันธสัญญามาตั้งอยู่ที่นั่นแล้วเขาทั้งหลายปฏิบัติด้วยเพลง ข้างหน้าพลับพลาเต็นท์นัดพบจนซาโลมอนทรงสร้างพระนิเวศของพระยาเวห์ในเยรูซาเล็มและพวกเขาปฏิบัติ ตามหน้าที่ตามที่กำหนดต่อไปนี้เป็นคนที่ปฏิบัติ งานและบุตรของพวกเขาจากบุตร โคฮาตหรือคือเฮมานนักร้องผู้เป็นบุตรโยเอลผู้เป็นบุตรซามูเอลผู้เป็นบุตรเอลคานนผู้ เอลคานาผู้เป็นบุตรเยโรอามผู้เป็นบุตรเอริเอลผู้เป็นบุตรโทอาผู้เป็นบุตรซูผู้เป็นบุตรเอลคานาผู้เป็นบุตรเมฮาผู้เป็นบุตรอามาไสผู้เป็นบุตรเอลคานาผู้เป็นบุตรโยเอลผู้เป็นบุตรอาซาริยาผู้เป็นบุตรเสฟัญญาผู้เป็นบุตรทาหัตผู้เป็นบุตรอัส ซีผู้เป็นบุตรเอบียาซาผู้เป็นบุตรโคลาผู้เป็นบุตรอิสอาผู้เป็นบุตรโคฮาตผู้เป็นบุตรเลวีผู้เป็นบุตรอิสราเอล กับอาซาบญาติของเขาผู้ยืนอยู่ข้างขวาของเขาอาซาเป็นบุตรเบเรคิยาผู้เป็นบุตรชิเมอาผู้เป็นบุตรมีคาเอลผู้เป็นบุตรของบาอาเสยาผู้เป็นบุตรมาลคียาผู้เป็นบุตรเอสนีผู้เป็นบุตรเสลาผู้เป็นบุตรอาดายาผู้เป็นบุตรเอธานผู้เป็นบุตรซิมมาผู้เป็นบุตรชิเมอี ผู้เป็นบุตรยาหาดผู้เป็นบุตรเกอร์โชมผู้เป็นบุตรเลวีที่ข้างซ้ายมีบุตรของเมราลีญาติพี่น้องของพวกเขาคือเอธานผู้เป็นบุตรคีชี ผู้เป็นบุตรอับดีผู้เป็นบุตรเมาลุกผู้เป็นบุตรอาชาบียาผู้เป็นบุตร อามาซียาผู้เป็นบุตรฮิลคียา ผู้เป็นบุตรอัมชีผู้เป็นบุตรบานีผู้เป็นบุตรเชเบอร์ผู้เป็นบุตรมาลีผู้เป็นบุตรมูชีผู้เป็นบุตรเมรารีผู้เป็นบุตรเลวีและคนเลวีญาติพี่น้องของพวกเขาได้รับมอบหมายปฏิบัติตามทุกอย่างของพระพาซึ่งคือพระนิเวศของพระเจ้า เชื้อสายของอาโรนแต่อาโรนกับบุตรของ ท่านถวายเครื่องบูชาบนแท่น เครื่องบูชาเผาทั้งตัวและบนแท่นของเครื่องหอมเพื่อปฏิบัติงานทุกอย่างในอภิสุทธิสถานและทำการลบบาปเพื่ออิสราเอลตามทุกอย่างที่โมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้าบัญชาไว้ต่อไปนี้เป็นบุตรหลานของอาโรนคือเอเลอาซาผู้บุตรของเอเลอาซาคือฟีเนหัส บุตรของฟีเนหัสคืออบิชูวา บุตรอบิชูวาคือบุกดีบุตรของบุกดีคืออุสซีบุตรของอุสซีคือเสราฮิยาบุตรของเสราฮิยาคือเมรายโยธบุตรของเมรายโยธคืออามาริยาบุตรของมายาคืออาหิทูบ บุตรอาหิทูบคือสาโดกบุตรสาโดกคือ อาหิมาอัส ที่ตั้งถิ่นฐานคนเลวีต่อไปนี้สิ่งที่อยู่ถิ่นฐานในเขตของพวกเขาคือบุตรหลานของโรนตระกูลคนโคฮาตเพราะฉลากตกเป็นของพวกเขาก่อนพวกเขาได้เมืองเฮโบรนในแผ่นดินยูดาห์และหมู่บ้านรอบๆแต่ทุ่งนาและหมู่บ้านของพวกเมืองนั้นพวกเขายกให้แก่คาเลบบุตรเยฟุนเนพวกเขาได้เมืองลี้ภัยแก่บุตร ของอาโรนด้วยคือเมืองเฮโบรน คือเมืองลิบนากับชานเมืองเมืองยัสตีเมืองเอชเอโก เมืองเอสเทโมอากับชานเมือง ฮิเลนพร้อมกับชานเมืองเดบีพร้อมกับชานเมืองอาชานพร้อมกับชานเมืองและเบธเชเมสพร้อมกับชานเมือง และจากแผ่นดิน เบนจามินก็ได้มีเมืองเกบาพร้อมกับชานเมืองเอเรเมสพร้อมกับชานเมือง และอาราโทสพร้อมกับชานเมืองเมืองทั้ง สิ้นตามบรรดาของตระกูลพวกเขาเป็น13เมืองด้วยกัน ส่วนบุตรของโคฮาที่เหลือได้รับจากเผ่ามนัสเสครึ่งเผ่าโดยฉลากตามตระกูลของพวกเขามี10เรื่องบุตรหลานเกอร์โชมตามตระกูลของพวกเขาได้13เมืองจากเผ่าอิสซาคาเผ่าอาเชอร์เผ่านัฟทาลีและจากเผ่ามนัสเสในบาชาน บุตรหลานของมาลาลีตามตระกูลของพวกเขาได้รับฉลาก คือ12เมืองจากเผ่ารูเบนเผ่ากาดและเผ่าเสบูลุนดังนั้นบุตรหลานของอิสราเอลได้มอบเมืองต่างๆไว้กับชานเมืองให้แก่คนเลวีและพวกเขาได้เมืองต่างๆตามฉลากจากพวกยูดาห์เผ่าซิเมโอนและเผ่าเบนยามินดังที่ได้กล่าวไว้ บุตรหลานของโคฮาตบางตระกูลได้เมืองที่เป็นดินแดนของพวกเขาจะเฝ้า จากเผ่าเอฟราอิมพวกเขาให้ตระกูลบุตรหลานโคฮาตที่เหลืออยู่ดังนั้นเมืองลี้ภัยคือเมืองเชเคม กับเมืองในถิ่นเอฟราอิมเมืองเกเซอร์พร้อมกับชานเมือง โยกเมอัมกับชานเมือง เบสโฮโรนกับชานเมือง เมืองอเยลาโลนกับชานเมือง เมืองกัสลิมโมนกับชานเมือง และมอบเมืองจากเผ่ามนัสเสครึ่งเผ่าคือเมืองอาเนอร์กับชานเมือง เมืองบิเลอัมชานเมืองให้แต่ตระกูลคนโคฮาที่เหลืออยู่ บุตรหลานของเกอร์โชม รับจากตระกูลเผ่ามนัสเสครึ่งเผ่าดังนี้โกรานไบชาในไบชานกับชานเมืองและอัชชาโลนกับชานเมือง และจากเผ่า <coughs> อิสซาคาคือเมืองเคเดตกับชานเมือง เมืองดาเบรัตกับชานเมือง และราโมทพร้อมกับทุ่งหญ้าและอาเนมกับชานเมืองจากเผ่าอาเชอร์คือมาชากับชานเมือง อับโดนกับชานเมือง หุกอกกับชานเมือง และเฮเรโฮบกับชานเมือง และจากเผ่านัสชาลีคือเคเดต ในกาลิลีกับชานเมืองฮามโมกับชานเมืองคียาอาชิม พร้อมกับชานเมืองส่วนบุตรหลานเมธาลีที่อยู่นั้นรับจากเผ่าเสบูลุนคือริโมโนกับชานเมืองทาโบกับชานเมือง และฟากแม่น้ำจอร์แดนทั้งทางโน้น แม่น้ำจอร์แดน <coughs> ข้างโน้นตรงข้ามเยริโคคือฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนั้นจากเผ่ารูเบนคือเบเซอร์ในทะเลทรายกับชานเมืองซายากับชานเมือง เคเดโมดกับชานเมืองและเมฟาอากับชานเมืองและจากเผ่ากาดคือโมสในกิเลอากับชานเมืองและมหานาอิมกับชานเมืองเอสโบนกับชานเมืองยาเซอร์กับชานเมืองอ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบยอห์นบทที่6ข้อที่1ถึง21ครับ การทรงเลี้ยงคน 5,000 คนหลังจากนั้นพระเยซูเสด็จข้ามทะเลสาบกาลิลีหรือที่ว่าทะเลสาบทิเบเรียสมหาชนก็ตามพระองค์ไปเพราะพวกเขาเห็นหมายสำคัญต่างๆที่พระองค์ทรงทำต่อบรรดาคนป่วยพระเยซูเสด็จขึ้นไปบนภูเขาและประทับอยู่กับพวกสาวกของพระองค์ขณะนั้นใกล้จะถึงปัสกาซึ่งเป็นเทศกาลของพวกยิวพระเยซูเงยพระพักตร์ขึ้นและทอดพระเนตรเห็นมหาชนพากันมาหาพระองค์พระองค์จึงตรัสกับฟิลิปปีว่าพวกเราจะซื้ออาหารให้คนเหล่านี้ได้กินได้ที่ไหนพระองค์ตรัสอย่างนั้นเพื่อจะทดสอบฟิลิป และพระองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าพระองค์ทรงทำอะไรฟิลิปทูลตอบพระองค์ว่า200เดนาริอันก็ยังไม่พอซื้ออาหารให้พวกเขากินคนละเล็กละน้อย สาวกคนหนึ่งของพระองค์คืออันดรูน้องชายของซิโมนเปโตรทูลพระองค์ว่าที่นี่มีเด็กชายคนหนึ่งที่มีขนมปังบาเล่5ก้อนกับปลา2ตัวแต่เท่านั้นจะพออะไรกับคนมากอย่างนี้ พระเยซูตรัสว่าให้ทุกคนนั่งลงที่นั่นมีหญ้ามากคนเหล่านั้นจึงนั่งลง <coughs> นับแต่ผู้ชายประมาณ 5,000 คนแล้วพระเยซูก็ทรงหยิบขนมปังเมื่อขอบพระคุณแล้วก็ทรงแจกจ่ายให้บรรดาคนที่นั่งอยู่นั้นและให้ปลาด้วยตามที่เขาต้องการเมื่อพวกเขากินอิ่มแล้วพระเยซูตรัสกับพวกสาวกของพระท่านว่าจงเก็บเศษอาหารที่เหลือไว้อย่าให้มีสิ่งใดตกหล่น พวกเขาจึงเก็บเศษอาหาร ขนมปังบาเล่5ก้อนที่เหลือหลังจากทุกคนกินแล้วให้ใส่กระบุง ได้12กระบุงเต็มเมื่อคนทั้งหลายเห็นหมายสำคัญที่พระองค์ทรงทำพวกเขาจึงพูดกันว่าแท้จริงท่านผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะคนนั้นที่จะมาในโลก เมื่อพระเยซูทรงทราบว่าพวกเขาจะมารับพระองค์ไปตั้งให้เป็นกษัตริย์พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขาอีกตามลำพัง พระเยซูทรงดำเนินบนน้ำพอค่ำลงสาวกของพระองค์ก็ไปที่ทะเลสาบแล้วลงเรือข้ามฟากไปยังคาเปอร์นาอุมขณะนั้นมืดแล้วและพระเยซูก็ยัง ไม่เสด็จไปหาพวกเขา แต่ก็กำเริบขึ้นเพราะลมพัดแรงเมื่อพวกเขาตีกรรเชียงไปได้ประมาณ 5-6 กิโลเมตร ก็เห็นพระเยซูทรงดำเนินมาบนทะเล กำลังมาเข้ามาใกล้เรือพวกเขาต่างตกใจกลัวแต่พระองค์ตรัสกับเขาว่านี่เราเองอย่ากลัวเลยพวกเขาจึงเต็มใจรับพระองค์ขึ้นเรือทันใดนั้นเรือก็ถึงฝั่งที่เขาจะไปนั้น